สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับความรักของชาวราศีกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ถึงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ชาวกุมเป็นคนที่รักโลก รักผู้คนทั้งโลก เขาเป็นคนที่รักมนุษยชาติและกินอุดมคติ เป็นคนซื่อตรง มั่นคง ไม่ค่อยผ่านความรักอย่างมากมาย เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม มีความเห็นอกเห็นใจผู้คนใจดี ถึงกระนั้นเขาก็เป็นคนที่มีเพื่อนน้อย ไม่มีเพื่อนสนิทมากมายนัก เพราะว่าเขาจะเป็นคนตั้งมาตรฐานไว้สูงในการคบคน เขาต้องการผู้หญิงที่ มีอุดมคติ มีความเฉลียวฉลาด มีไหวพริบ และมีการ ที่ได้รับการพัฒนามาอย่างดีเหมือนคุณ ผู้หญิงที่ต้องการกุมหัวใจของชาวราศีกุมจะต้องจำไว้ว่าเขาไม่ชอบภรรยาที่อ่อนปวกเปียกช่วยตัวเองไม่ได้ เขาสามารถที่จะเชื่อถือเธอศรัทธาเธอได้ ถ้าจีบสาวราศีกุมก็ต้องจำไว้ว่า คุณจะไม่สามารถชนะใจเธอด้วยคำเยินยอหรือของกำนัน เธอจะไม่พ่ายแพ้ต่อการดึงดูดใจแบบผิวเผิน ชายที่เธอให้ความสนใจจะต้องมีบุคลิก แบบที่เธอกำลังแสวงหาอยู่เท่านั้น ชาวราศีกุม อาจจะสามารถให้คุณยืมเงินได้ แต่ คุณจะต้องส่ง ให้ตรงเวลาเขาไม่ชอบการผิดนัด เขาเป็นคนใจดี เขาเป็นคนที่มองโลกได้กว้างไกล ชีวิตคู่ของการ ของชาวราศีกุมเป็นเรื่องที่น่าพอใจมาก เพราะว่าจะเต็มไปด้วยเหตุผล ร่าเริงสนุกสนานน่ายินดี จะไม่ใช่คนที่ขี้หึง หรืออย่างน้อยก็ไม่แสดงออกถึงความหึงหวงที่โฉงฉาง เขาจะเก็บมันไว้ กับตัว จะไม่เรียกร้องความต้องการใดๆ ถ้าชาวราศีกุมชายหนุ่มจะมอบดอกไม้ให้สาวๆ เขาก็จะเด็ดดอกไม้ที่ข้างทางแล้วก็โยนให้คุณ เขาจะไม่กำนันคุณด้วย แหวนเพชรหรืออะไรที่มีราคาแพง เขาเป็นคนที่มีอิสระเสรีภาพส่วนตัวสูง จะไม่รู้สึกสบายใจ เขาจะรู้สึกไม่สบายใจถ้าอยู่กับคนที่ ไม่ค่อยเอาใจใส่เขา แล้วจะคอยเหลือบมองดูแต่เรื่องสิ่งอื่นๆ ชาวราศีกุมกับลูกๆ เขาจะเป็นผู้ที่ คอยฟังลูกและเป็นแม่ที่ดี จะจะไม่ปกป้องลูก แต่จะคอยปลอบโยนช่วยเหลือลูก และสามารถที่จะทำให้ลูก ที่กำลังร้องไห้หัวเราะได้อย่างรวดเร็ว ชาวราศีกุมจะสามารถเข้ากันได้กับชาวราศีมีน เมษ ตุล ธนู มังกร และกันเข้ากันได้น้อยก็คือราศีพฤษภ ซึ่งชาวกุมพบว่าไม่มีจินตนาการเอาเสียเลย ชาวสิงห์นี้ก็ต้องการความรักที่มากเกินไปที่จะสามารถให้ได้ ส่วนสาวชาวพฤศจินั้นก็ขี้หึงและเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมากเกินไป ทำให้เขารู้สึกถูกริดรอนอิสรภาพ ชาวกุมสอนให้โลกรู้ว่าความรักคือความอดทนและใจกว้าง และก็ควรจะศึกษาเกี่ยวกับเรียนรู้เกี่ยวกับความรักคือเอกภาพเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน สวัสดีค่ะ